กิจการลูกเสือ
เพราะดีครับ เขาร้องกันดีเพียงแต่เราฟังกันยังไม่รู้เรื่องเอง เช็คเอา
หนึ่งสองสาม กิจการลูกเสือเมื่อรวมเครือเลือดเนื้อนาวี ต้องดำรงศักดิ์ศรีราชนาวีกองทัพไทย เดินจงเดินสมความมุ่งมา สร้างชาติสร้างชนให้พ้นภัยลูกเสือสมุทรต้องเร่งรุดฉับไว มุ่งนำผลงานขวัญใจลูกเสือไทยให้ยิ่งยง เกิดอยู่ในถิ่นไทยเมื่อเยาว์ไว้ฝึกไว้จงดี สละชีพเป็นชาติสร้างสิ่งดีให้มั่นคง ยอมจงยอมแม้กายลำบาก เหนื่อยยากนานใดไม่พะวง ลูกเสือสมุทรต้องไม่หยุดเลือนลง ด้วยปณิธานสูงส่งจงมั่นคงจนกว่าชีพวาย เมื่อลงเรือเชื้อนาวี จะไม่คลายศักดิ์ศรีเลือดนาวีพี่น้องไทย เราจะนำผลงานสรรสร้าง เปิดทางสมการนามวิไล ลูกเสือสมุทรบริสุทธิ์ผ่องใส ก้าวเดินพร้อมงานยิ่งใหญ่ลูกเสือไทยได้รุ่งเรือง
นั่นแหละจำเนื้อไม่หมู่อื่นเขาก็ได้เหมือนกัน เดินหน้าไปอีกนิดนึง ตรงกลางเลยก็ได้จะได้เห็นนิดนึง ไปอีกนิดนึงไปอีกนิดนึง กล้องมองไม่ค่อยเห็นไปอีกนิดนึงไปอีก ไปอีกไปอีกอู้หมู่นี้น่า จะดูดีมาเดินมา เพราะเขาจะถ่ายทอดไปลงดาวอังคาร ก็เลยต้องไปข้างใน 3 4
เอา3 4นะคะ3 4เรือรบวงงดงาม บอกเดี๋ยวใหม่ค่ะลืม ต่อแล้ว อ่าดูดนตรีตามนักร้องด้วยนะคะแป๊บหนึ่ง สามสี่
เช็ค
เรือหลวงปงงดงาม งดงามรักษาความปลอดภัย ปกป้องอธิปไตย ปลอดภัยล่องลอยในทะเล เราเรือ ปง ปองเรือปง คงรวมใจ ให้ใจฝึกฝนมีวินัย ให้วินัยใส่ใจทุกคน
เขาไปจมอะไรเขาเนี่ย
ปกป้องอธิปไตย
ปกป้องอธิปไตย
ล่องลอยในทะเล
ลงไปในทะเล
เราหมู่เรือปงเรือปงเรือปงมันคงรวมใจ คนใน ใส่ใจทุกคน ขอบคุณค่ะ